ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหารือปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อและโรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2564 เวลา 15:30 น.ที่โรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา นายภาคิน ติรพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ลงพื้นที่เยี่ยมหารือปรับปรุงภูมิทัศน์ โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ และโรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา โดยมีรองนายกเทศมนตรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ โรงเรียนถือเป็นแหล่งให้ความรู้ที่สำคัญสำหรับเด็กทุกคน แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เป็นแหล่งที่ให้ข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ซึ่งจัดไว้ภายในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ภายในโรงเรียน ในการจัดและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของแต่ละโรงเรียนมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละโรงเรียน ตัวอย่างแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนได้แก่ ห้องสมุดโรงเรียน ห้องปฏิบัติการ และเรียนรู้การเข้าสังคมจากโรงเรียน การเลือกโรงเรียนให้ลูกหลานถือเป็นการตัดสินใจสำคัญอันดับต้นๆของผู้ปกครอง เช่นเดียวกับเด็กพิเศษ ที่ผู้ปกครองคาดหวังอยากให้ลูกได้เรียนรู้เหมือนกับเด็กๆทั่วไป เพื่อพัฒนาด้านการจัดการศึกษาให้เข้าถึงกับเด็กทุกกลุ่มวัย เทศบาลตระหนักว่าการจัดสรรพื้นที่และพัฒนาโรงเรียนเพื่อเด็กพิเศษ เป็นอีกก้าวสำคัญของการพัฒนาด้านการศึกษา จึงได้ลงพื้นที่มอบนโยบายการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิเศษ ในปีการศึกษา 2564 ที่โรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา และจากนั้นได้ลงพื้นที่โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ เพื่อหารือการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาโรงเรียนมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านดนตรีอีกด้วย